ตอนที่ 359 แล้วพบกันใหม่ครับคุณหลิน เจียงเสี่ยวไปและฐานชิงซานยกกล่องถั่วลิสง5รสและเค้กที่รักออกจากรถ2กล่อง เค้กที่รักมี2ไส้คือไส้หวานและไส้เค็ม เขาเปิดถุงถั่วลิสง5รสและเค้กที่รักอย่างละถุงแล้วเรียกให้หลินเจียอินและเจียงชานมาชิมดูซึ่งผลตอบรับค่อนข้างดี เจียงเสี่ยวไปก็ค่อนข้างพอใจเช่นกัน จากนั้นเฉินซินก็ไปนับจำนวนพนักงานในอุตสาหกรรมทั้ง5แห่งได้แก่โรงงานผลิตฟิล์มพลาสติกโรงงานเครื่องปรุงรสโรงงานผลิตและแปรรูปถั่วเหลืองร้านโยผินและร้านกุ้งอบน้ำมันชิงเจียง ไม่นานเฉินซินก็กลับมารายงานจำนวนคนอย่างรวดเร็วซึ่งอยู่ที่985คนเมื่อรวมพนักงานขับรถ139คนจากบริษัทโลจิสติกและพนักงานฝึกหัด300คนที่กำลังอบรมฝึกขับรถก็รวมเป็น 1,424 คน เจียงเสี่ยวไปอดไม่ได้ที่จะถอนหายใจเขาเกิดใหม่ได้เพียง5เดือนเท่านั้นแต่จำนวนพนักงานในบริษัทของเขามีมากถึงนับพันชีวิตแล้ว ในชาติที่แล้วเขาทำงานหนักเกือบ10ปีกว่าจะมาถึงจุดนี้ได้ หลังจากถอนหายใจสักพักเขาก็พูดว่าพี่ชิงซานพี่ให้คนมาขนถั่วลิสง5รส 1,500 ถุงและเค้กที่รักทั้ง2รสชาติในออฟฟิศออกไปแล้วนำที่เหลือไปส่งที่ร้านโยผินพร้อมเมล็ดแตงโม5รสอีก 1,500 ถุง ฐานชิงซานรับคำก่อนจะเดินออกไป เจียงเสี่ยวไปยังคงห่อเค้กที่รักด้วยกระดาษสีแดงต่อไป โดยมีทั้งแบบเค็มและหวานอย่างละ1ถุงหลังจากห่อเสร็จเขาก็เขียนข้อความว่าชีวิตคนเรามีครบทุกรสชาติผมจะขอเก็บรสเปรี้ยวและขมเอาไว้เอง ส่วนความหวานและเค็มขอนำมาแบ่งปันให้พวกคุณส่วนหากอยากได้รสเผ็ดขอเชิญมาชิมกุ้งอบน้ำมันของเราเจียงเสี่ยวไปเขียนข้อความลงไปด้วยรอยยิ้ม หลังจากง่วนอยู่กับการห่อเค้กที่รักที่และเขียนข้อความไปพักใหญ่เค้กที่รักจำนวน30ห่อก็ถูกห่อจนเสร็จแล้ว เมื่อฐานชิงซานกลับมาเขาก็ได้เอาขนมไหว้พระจันทร์เค้กที่รักเมล็ดแตงโม5รสและถั่วลิสง5รสใส่ลงไปในถุงพลาสติกที่มีข้อความบนถุงพิมพ์ไว้ว่าร้านโยผินอย่างละ1ชิ้นแล้วขนถุงขนมขึ้นไปวางไว้บนรถ27ชุด ส่วนอีก3ชุดที่เหลือเขาได้มอบให้กับเฝิงเยี่ยนหงฐานชิงซานคนละชุดและฝากฐานชิงซานเอาไปมอบให้กับเฉินหยวนเฉาอีกชุดด้วย ฐานชิงซานปฏิเสธไม่จำเป็นต้องให้ฉันหรอก เจียงเสี่ยวไปยิ้มเอาไปเถอะฉันตั้งใจมอบให้พี่นอกจากนี้ฉันไม่ได้ให้พี่ฟรีๆเสียหน่อยเพราะวันนี้พี่ต้องทำงานหนักอีกแล้ว ฐานชิงซานกล่าวว่าแค่พูดมาก็พอแล้วจะให้ฉันทำอะไรล่ะ เจียงเสี่ยวไปกล่าวว่าตอนนี้ถึงวันไหว้พระจันทร์แล้วเราจะให้สวัสดิการพนักงานโดยใช้ถุงพลาสติกสะดวกซื้อมาทำแพ็กเกจจิ้งในแต่ละถุงจะมีเมล็ดแตงโม5รสถั่วลิสง5รสเค้กที่รักไส้เค็มและไส้หวานอย่างละห่อซึ่งเราต้องทำทั้งหมด 1,424 ชุดเมื่อทำเสร็จแล้วให้พี่กับเฉินซินนำขึ้นรถไปส่งให้ถึงมือผู้รับผิดชอบของแต่ละที่แล้วให้พวกเขาแจกจ่ายให้กับพนักงานทุกตำแหน่ง ได้สิฉันอยากจะขอบคุณในนามของคนงานในโรงงานเครื่องปรุงรสด้วยขอบคุณเท่าแก่เจียงมากฐานชิงซานรับคำแล้วกล่าวด้วยรอยยิ้ม หลินเจียอินที่ยืนอยู่ข้างกันได้ยินแบบนั้นจึงถามว่าคุณได้มอบของขวัญเล็กๆน้อยๆให้กับพนักงานทุกคนในชิงโจวแล้วพนักงานโรงงานเมล็ดแตงโมจินเคอที่เจี้ยนหยางล่ะ เจียงเสี่ยวไปกล่าวว่าเค้กที่รักเมล็ดแตงโม5รสและถั่วลิสง5รสต่างก็ผลิตในโรงงานเมล็ดแตงโมจินเคอแค่เราโทรหาเจียงเสี่ยวเฟิงแล้วบอกให้เขาเอาแจกให้พนักงานในโรงงานตามนี้ก็จบแล้ว หลินเจียอินพยักหน้าและถามว่าหลังจากแจกของขวัญแล้วคุณยังจะแจกอั่งเปาเนื่องในเทศกาลด้วยหรือเปล่า เจียงเสี่ยวไปคิดอยู่พักหนึ่งเมื่อช่วงเทศกาลที่ผ่านมาเขาเคยแจกให้พนักงานทุกคนคนละ10หยวนแต่มูลค่ารวมของขวัญที่แจกให้พนักงานในครั้งนี้มีราคารวมน้อยกว่า2หยวนดังนั้นเขาจึงพูดว่าแจกไปเลยคนละ10หยวนแล้วกัน คนละ10หยวนถ้าพนักงาน 1,000 คนก็เป็นเงินประมาณ 10,000 หยวน หลินเจียอินอดไม่ได้ที่จะถอนหายใจเมื่อมีพนักงานมากขึ้นก็ต้องใช้เงินมากขึ้นแล้ว เจียงเสี่ยวไปยิ้มผู้คนยิ่งมากก็ยิ่งสร้างมูลค่าให้กับโรงงานและอุตสาหกรรมมากขึ้น